สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Tiki Korat Cat นะคะ วันนี้โอก็เอาคลิปที่โอถ่ายไว้ก่อนที่ทิกิจะข้ามสะพานสายรุ้งไปดาวแมวนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นคลิปที่ทิกิน่ารักค่ะเพื่อนๆน่ารักเหมือนเดิมเลย ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนดูแบบมีความสุขเนาะแล้วก็คิดถึงทิกิไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ยังติดตามช่อง Tiki Korat Cat นะคะ เอ้ยเราอยู่ในบ้านไม่ต้องกลัวลูก อืมไม่ต้องกลัวเราอยู่ในบ้านลูก เออไม่ต้องกลัว อืมจอร์จมันอยู่นอกบ้าน จอร์จมันอยู่นอกบ้านดู นี่ จอร์จมันเข้ามาไม่ได้ อืมไม่ต้องกลัวลูก ไม่ต้องกลัวนะ โอเคทิกิ เออโอเค มองให้เต็มตาเลยมองผู้ชายลูก มองให้รู้เลยหล่อหรือเปล่า เออดูให้รู้เลย แล้วหล่อหรือเปล่า อืมมันหล่อหรือเปล่า อืม <laughs> ทิกิ ลุกเอาไว้ทิกิเออลุกเอาไว้ ใช่ไหมลูก มองไปทางอื่นเลยไม่อยากมองใช่ไหมลูก ดูดูดู เออ ดูเลย หล่อหรือเปล่า เอ๊ะหล่อหรือเปล่า ดูดูจอร์ดนั่นไหมจอร์ดจอร์ด เออจอร์ดจอร์ด โอเค ต้องกลัวทิกิ หนูอยู่ในบ้านไม่ต้องกลัวไม่มีมามีมี daddy It's okay ทิกิ อืม ไป เอาหนูอยากจะขึ้นข้างบนไปขึ้นบนบ้านไป ไป ไปแล้ว ทิกิ ไปดีกว่า <laughs> ทิกิไม่ขอสู้ ไปขึ้นไปหาพ่อไป Go see daddy Tiki. Go see daddy. Go on.
นี่คือที่นอนทิกิตอนกลางคืน เออ เออ เวลาหนูไม่ขึ้นไปนอนกับมามีหนูนอนตรงนี้คนเดียวใช่ไหมลุง อืม ประสบความสำเร็จในการซื้อโซฟาที่ทิกิชอบนี่ไง ทิกิชอบนั่งมากเลยโซฟานี้ใช่ไหมลูกอืม อืม อืม
No, you can stay here, that's the plan.
Go sit with daddy. Go sit with daddy ไป ไป Go sit with daddy Tiki. อืม
Yeah, Tiki, what are you doing? How come you stole my cat?
Go sit with daddy ไป ไป Go sit with daddy Tiki. You tap.
Come on. Tiki. Come on, Tiki.
Go. Go Tiki.
I don't think she's gonna go. I think you're stuck with her. Tiki. Look at you. This is where you're happiest, aren't you? And we've buggered off and given you that seat to yourself.
Correct. <laughs> ใช่
I mean, she's happy sitting with you, but ideally she'd like you to bugger off.
Yes. Yes. โซฟาทิกิทิกิชอบนั่งคนเดียว ทิกิไม่กระดิกหูแล้วนะ ทิกิจะกระดิกขา ทำไมกระดิกครั้งเดียววะลูก โอ้ไม่ตกใจละ เอ๊ะแค่ครั้งเดียวไหมลูก ชอบนั่ง ชอบนั่งในขาหมามีใช่ไหมลูกอืม อืมมาถึงปุ๊บมามีเปิดขาหน่อยหนูจะนั่งในขาใช่ไหมลูก ตูดหมึก ทิกิ
I better ship back to the rubbish tomorrow.
Can you hold it? You tip it. Red white Tiki. Not thinking.
Don't make her.
Yeah, she not thinking.
Doesn't want, doesn't want it.
<laughs> She saw George.
Yes, she has.
She see George. Mm. George? It's raining, George.
It is, it's getting wet.
Mm.
Tiki, you okay?
She okay. She calm.
Yes, she's calm.
George.
Don't, don't do that. Why?
ไปละ จอร์จไปละ จอร์จไปแล้วทิกิจอร์จไปแล้ว เฮ้ เออมามีขอโทษค่ะ ใช้ห้องน้ำทิกินะ เออ อืมบ่น <laughs> ตุดหมึก มาถึงมันมันร้องร้องหน้าห้องน้ำ หืม หนูจะใช้ห้องน้ำใช่ไหมมามีขอโทษนะที่มามีใช้ห้องน้ำหนูนะลูก เออ ขอใช้หน่อย เออมามีขอใช้ห้องน้ำหนูหน่อย อืม Sorry ขอโทษค่ะ ขอใช้ห้องน้ำหน่อยค่ะ แล้วก็กินบิสกิตต่อ